สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ มาแชร์ เกี่ยวกับวิธีสานสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ เชื่อไหมครับว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่สร้างความแตกต่างได้มหาศาล เมื่อวานนี้เอง ผมทานข้าวเย็นกับครอบครัว แล้วลูกชายถามขึ้นมาว่า พ่อครับ ตอนเด็กๆ พ่อชอบเล่นอะไรมากที่สุดหรอ ผมก็เล่าเรื่องสมัยเด็กให้เขาฟังอย่างสนุกสนาน ทั้งเรื่องซนๆ เรื่องตลกๆ เขาฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ถามต่ออีกหลายเรื่อง ทำให้ผมรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้น จริงๆ แล้วการสานสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แค่เราสละเวลาเล็กน้อย เพื่อพูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราว หรือทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่น เล่นเกม ดูหนัง ทำอาหาร หรือแม้แต่แค่เดินเล่นในสวน ทารากลาง หาเวลาในแต่ละวันอย่างน้อยสัก 15-20 นาที คุยกับคนในครอบครัว ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ รับฟังปัญหาของพวกเขา ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักในครอบครัวได้แล้วครับ จำไว้ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจและดูแลอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ได้ทำอะไรเลย เริ่มต้นวันนี้เลยครับ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตครอบครัวมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน